สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่าครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรเหมือนเดิมครับวันนี้พบกันอยู่ที่พิกัดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับทักทายกับพอสงัดได้เลยครับผมพอสงัดสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับบัดเป็น
ท้าวเงาะ
EP ที่ได้พอของเดือนมกรา
แล้วก็ น่าจะเป็นสอง
ที่สองบ่ สองหรือสามบ่แน่ใจเนาะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าเดือนมกราพอสงัดจะจัดโปรตลอดเดือนเลยนะพ่อเนาะ
ตลอดทั้งเดือนมกรา
<laughs> โปรพิเศษก็คือ
ครับ
มันจะมีถ้าโทรมาปิดก่อนเป็นโคมแรกตัวแรกแถมงัวหนึ่งตัวเนาะ
แถมงัวหนึ่งตัว
แมนครับแล้วก็บางตัวอาจจะมีจัดโปรแถมงัวก็ได้นะครับพี่น้องบางตัว
ครับ แม่นครับ
ถ้าตัวต่อไปก็แถมเงินใส่ซองอีก พิเศษเงินรางวัลให้ตัวละโคมเท่าไหร่วะตัวละ
ตัวละพัน
เบอร์ละพันเนาะ
ครับตัวละพัน
ให้เบอร์ละพันก็คือคนที่โทรเข้ามาปิดเป็น
ครับ
ตัวที่สองตั้งแต่ตัวที่สองเป็นต้นไป ตัวละ1,000 บาท
แม่นครับ
สำหรับใครที่โทรมาปิดเป็นโคมแรก ตัวแรกครับ จะซื้อเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่มาหาแต่โทรมาปิดเป็นคนแรกให้งัวเป็นอีกหนึ่งตัว อ่ะสำหรับพิกัดนะครับตั้งวิธีบ้านกกอกตำบลบรบือ
ตำบลบัวมาศ
ตำบลบัวมาศครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ อ่ะการรับประกันตำหนิก็สากลทั่วไป1 เดือน
ครับ
การขนส่งส่งฟรี ทั่วภาคอีสานนะพ่อเนาะ
ครับ
จัดโปรพี่น้องทั่วภาคอีสานเลยครับเอาแบบจุกๆไปเลยซึ่งรถแรกแจกแถมครับวันนี้ชมกันไปยาวๆครับวันนี้มีหลายโตแจกก็มีนะครับพี่น้องโตแจกก็มีโตแถมก็มี
ขอให้พี่น้องเบิ่งให้จบไหม
ครับเบิ้งให้จบคลิปครับพี่น้อง
ครับ
พี่น้องโทรมาเบอร์สุดท้ายกันมาปิดตัวแรกกับแถมคือเก่านะพ่อเนาะ
แถมคือเก่าครับ
ครับไม่ได้จำเป็นมาตรงเป็นเบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องโทรมาตัวใดกับแถมคือเก่า
ครับ แล้วกัน ผมก็ขอบอกไว้เนาะว่าโทรศัพท์ มันพังเบอร์ร้ายใส่บ่ได้แล้วก็บอก
โอ้
พี่น้องนาเชือกนะครับที่
ครับ
สิเปลี่ยนงัว
ครับผม
ครับก็บอกให้พี่น้องโทรหา
โทรหาอีกเบอร์หนึ่งเนาะ
อีกเบอร์หนึ่งเบอร์โทรศัพท์พี่น้องเบิ่งแล้วอยากติดต่อคือตอนนี้มันมี ช่องทางเดียวอยู่
ครับผม
โทรก็
ครับผม
065-252-3762
ครับผมเบอร์นี้นะพ่อเนาะ
ครับเบอร์นี้แหละพี่น้องสามารถติดต่อได้
ครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้
ครับผม
เอาส่งฟรีคือเก่าการรับประกันก็เดือนหนึ่ง
ส่งฟรี ครับผม
ครับยกเว้น ระบบสากลละเฮารับประกันได้ว่ายกเว้น ระบบภายในเนาะเฮาบ่ได้รับประกันแม่นครับ
ภายใน ครับภายในเฮาบ่รู้ข้างในเนาะ เฮาเห็นแต่เอาโดยตาเปล่านี่แหละพี่น้องข้างนอก
ครับ
ข้างในเฮาบ่รู้นำ
ครับ
<laughs> เพราะว่าแต่ว่ามันก็เอาก็คัดแล้วเนาะก็คัดเบิ่งพี่น้องเอามาพักก่อน
ครับ
เอาบ่เสียเวลาครับบ่ ไปตัวแรกเลยบ่หรือจังได
อยากให้เอาพิเศษในตัวแรก <laughs> คมนะ
โอ้พิเศษโคมแรกเลยตัว
แม่นครับ
เอามาตัวพ่วงหลายแต่บัดนี้ อันนี้แม่ลูกบ่ลูกแฝดบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกมันตัวใด
ลูกมันตัวนี้ครับ
ตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อ๋อแม่ลูกลูกสาวพร้อมเนาะเนาะ
ลูกสาวครับ
โอ้จักพอ2 เดือนไปแล้วเนี่ย
ประมาณเดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่าแม่สูงเท่าไรพ่อตัวนี้
ครับ สูงน่าจะ140บวกอยู่
140บวกๆเป็นลูกโตที่ใดครับ
เป็นงัวลูกแรกเลย
เป็นงัวลูกแรกเนาะแล้วโตไปดูดนมเขาเนี่ยเป็นไผล่ะนี่
แม่นครับ เป็นงัวกำพร้าซึ่งมัน
อ๋อ
ของ เฒ่าแม่นี่ให้เรากินนมอยู่จังซี่แหมก็คือสิเอาไปนำกัน
อ๋อ แม่นมันก็
ครับ
บางเที่ยก็ให้กินบางเที่ยก็บ่ให้กิน
แม่นครับ
ครับเพราะว่ามันเพิ่งให้นมตัวนี้ลูกไปพี่น้อง <laughs> มันก็สิรำคาญแน่นมมันเจ็บเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะนี่เอาเบิ่งลูกก่อนพี่น้องนี่เป็นลูกสาวตัวนี้ลูกผู้ใดพ่อตัวลูกน้อยๆนี่
เป็นลูกของ68ครับ
เคฟ68เนาะได้เดือนกว่า
แม่นครับ ครับ
ส่วนนี้เป็นตัวผู้
เป็นตัวผู้
นี่เดี๋ยวสิดูดนมให้พี่น้องเบิ่ง นั่นนี่พี่น้องดูดนมแล้วนั่นน่ะ
ครับ
มันก็ให้กินนมอยู่เด้อครับพี่น้องแต่ว่ามันเพิ่งให้ตัวนี้กินมันเลยอาจจะเจ็บนมเนาะ
ให้กินนมครับ แล้วก็เจ็บครับ
ครับพี่น้องแต่ว่าก็ให้กิน แสดงว่าซื้อแม่ลูกคมนี่แถมตัวนี้ไปเลย
คือว่าไงคือ น่าจะเป็นยกไปเลยครับ
ยก3ตัวเลย โอ้ให้ยกไปเลย
เป็น ลูกบุญธรรม
ตัวนี้แม่มันตายติพ่อ
แม่มันตายครับ
อ๋อแต่เลือดตนผู้ใดอยากทำบุญครับพี่น้องนี่
ประมาณ 2 อาทิตย์นี่แหละครับ
ได้ทำบุญแล้วก็ได้งัวพร้อมป้าหลังตัวนี้ก็แตกดีใช่ป่ะ
แม่นครับ ครับ
นี่ไหมครับงัวแม่หน่อยตัวนี้ไหม สาวหน่อยเค68ได้เดือนกว่า โคมนี่เปิดไว้บาทพ่อ
เปิดไว้อยู่45,000ต่อรองได้ครับ
45,000ต่อรองในส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ อ่ะ ได้3ตัวเลย แต่สมมุติว่าโทรมาปิดโคมนี่โคมแรกชุดเบอร์นี่เบอร์แรก
ก็ได้คือ
แถมอีกตัวหนึ่ง
แม่นครับ
แถมงัวไปอีกตัวหนึ่ง
ก็คือก็ตามเงื่อนไข
แม่พี่น้องได้4 ตัวนะครับพี่น้อง45,000นี่คือต่อได้แล้วก็ส่งฟรี
ตามกติกาเฮานะครับ
ทั่วภาคอีสานถ้าปิดเป็น เบอร์แรกปิดเป็นโคมแรกเลยครับพี่น้อง แถมงัวไปอีกตัวหนึ่ง สำเร็จ4ตัว40,000กว่าถึงตัวละหมื่นนิดๆครับพี่น้องเอา นี่ราคานี่ยังต่อได้นะครับ อ่ะสุดคุ้มครับเบอร์แรกครับแหกหมาน นี่มันก็ให้กินนมดีเนาะ
ให้กินว่ะครับ
<laughs> พี่น้องนี่มันให้กินนมดีพี่น้องนี่เอาดีใหญ่อยู่ดอกครับนี่ หรือว่าพี่น้องกับบ่ท่าน ส่งนมให้มันกินก็ได้ครับนี่ เอาเบอร์ต่อไป
เป็น
เอาเข้าสู่โหมด ใส่ใหญ่ๆเลย
แม่แยกลูกครับ
เป็นแม่แยกลูกหรือแม่ท้องพ่อ
บ่ทันได้ตรวจ
บ่ได้ตรวจเนาะ
ในใบมัน 2 เดือนแม่นครับเฮาก็ขาย
ผสมได้จักมือแล้วพ่อตัวนี้
มันสิเข้า2 เดือนแล้วนะครับ
จะเข้า2 เดือนแล้วโอ้
แม่นครับ
บดจัดขนาดตัวนี้เนาะ
ครับ
พี่น้องขอบหูขอบขาครับพี่น้องแล้วเบิ้งจิ้มขั้นคือไอ้นมมันกระดำเลยครับพี่น้องแข้งขาใหญ่สูง150ได้บ่ครับ
ได้ครับ
ได้เนาะเป็นสถานะคือแม่ผสมมาแล้วเนาะ
แม่นครับ แม่ผสมสิเข้า2 เดือนนะเฮายังบ่ทันได้ตรวจท้องครับ
สิเขาจะเข้า2 เดือนแล้วเอาพี่น้องไปรุ่นเอา ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่เท่าไหร่พ่อ
เปิดราคาอยู่39,000ครับ
39,000 บาท อันนี้คือแม่ผสมให้2 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
ใส่ใหญ่ๆพี่น้องไปรุ่นเอา ไปตรวจเอาไปไงไปตรวจเอาเพราะว่าการตรวจตัวนี้มันก็สิท้องอ่อนๆเนาะ
ไปตรวจเอา เพิ่งเอามาเมื่อเช้านี่
ก็สิบ่100%
เพิ่งเอามาลงเมื่อเช้านี่แต่เช้าแม่นครับเราบ่ได้ตรวจ
อ๋อเพิ่งมาหอดมือเช้าครับพี่น้องตัวนี้แข้งขาใหญ่
แม่น
อ่ะ ครับพี่น้องไปตรวจติดท้องมานี่โอ้ ราคานี่ไปไกลเลยครับตัวนี้ 4-5 หมื่นได้แน่นอนครับ ตัวใหญ่เพราะมันตัวใหญ่แล้วก็โบดครับถ้าท้องนี่ท้องที่ใดพ่อ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองเนาะใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ39,000ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับเบอร์ที่สอง
แม่นครับ
ซื้อปิดตัวนี้เป็นตัวแรกครับแถมงัวอีกหนึ่งตัวเหมือนเดิม
ครับ
ตัวต่อไป เอาใส่ใหญ่ๆแบบนี้ สูง150แม่แดงโบดครับ สถานะเป็นยังไงครับพ่อ
สถานะแยกมาเป็นงัวผสมมัน
เป็นแม่ผสมเหมือนกันเนาะตัวนี้เนาะ
บ่ทัน ละผ่านรอบดอก
บ่ต้องผ่านรอบเนาะตัวนี้เนาะ
ได้10 กว่ามื้อแม่นครับ
ครับผสมกับไผครับตัวนี้
ผสมกับ KF31 แม่นครับ
KF31 สูงใหญ่ครับ แม่โบทครบเครื่องสูง150บวกๆนี่ ใส่ใหญ่ๆแบบนี้ใครต้องการแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ตัวนี้เปิดไว้ยังบาทพ่อ
ตัวนี้ก็เปิดไว้39คือกัน
39,000ราคาเดียวกันเลยครับพี่น้องเป็นแม่แยกลูกผสมให้แล้วเบอร์3
ครับ ตัวนี้ขายสี
อันไหนครับพ่อ
ตัวนี้ขายสี พี่น้อง
ขายสี
ก็ถือว่าแพง
<laughs> ครับ
แต่ว่าเขาอ่านอนาคตอ่านสีอ่าน
แอนสีครับมันแพงน้ำสีครับพี่น้องเอาเบอร์ต่อไปเบอร์ที่ 4 เอาเป็นแม่ลูก
แม่นครับ เป็นแม่ลูกครับ ครับ
ลูกตัวนี้เนาะ
ครับ
ลูกหนาๆตัวนี้แต่ว่าสีมีร่องรอย เป็นลำปีเนาะพ่อเนาะ
มันหายแล้วแม่นครับมันหาย
หายเรียบร้อยครับพี่น้องนี่แต่ว่าได้ความหนา
ครับ
ลูกสาวไผ่ละพ่อตัวนี้
ลูกสาว31นี่
KF31 เนาะ
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดได้เช็คเดือนแล้วครับ
ครับ น่าจะ5 เดือนกว่าเข้า6 เดือนครับ
น่าจะหาเดือนกว่าเนาะแม่สูง150ได้บ่
150บวก155
เนาะ
แม่นครับ
ดีไป150บวกๆครับ ตามนี้แน่ก็สิว่าลูกเคยเป็นลำปีมาก่อนเนาะพ่อเนาะแต่ว่าได้ความหนาลูกนี่แข้งขาใหญ่เลยครับพี่น้อง
ครับ
นี่หนาๆใหญ่ๆครบนี่เปิดไว้บาทพ่อ
ผมนี่เปิดไว้อยู่55,000
55,000 บาท
ครับ
เอา
แม่มันก็ผสมอยู่นี่เด้
แม่ก็ผสมแล้วเนาะ
ผสมอยู่นี่แหละ
ซื้อ2รุ่น3เนาะ
แม่นครับ
55,000ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้อง ตัวต่อไปเอาสายขาวนวล
แม่หัวโล้น
เป็นแม่หัวโล้นแม่สาวบ่ว่า
แม่ขาว แม่ขาวลูกแดงนี่ลูกมัน
เอาลูกแดงนี่ติ
แม่นครับ
แม่ลูกตินี่
แม่ลูกเด้
โอ้มันใจลูกคักโพดโพดแท้
ลูกกับหัวโล้น ครับ
แม่ก็เป็นแม่แดงแม่ขาวนะครับแม่ขาว เห็ดเขาเนาะ เห็ดเขาแต่ว่าแม่ขาวบ่ได้โบดนะครับพี่น้องเครื่องบ่ได้โบด
แต่ว่าให้ลูกสาว
เครื่องอม ให้ลูกแดงแดงเข้มเข้ม โบดพร้อม แม่เครื่องพี่น้องเมืองลูกสาวเนี่ย แดงแป๊ดเลย อ่ะแม่ลูกลูกตัวเมีย อันนี้เป็นลูกแรกเนาะพ่อเนาะ
เป็นงัวลูกแรก
ลูกไผ่เหรอครับตัวนี้
ลูกCY 133
CY 133
ครับ
อ่ะนี่เป็นพี่น้องแม่ลูกแม่กับลูกครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ใจลูกเกินตัวแห้ง ลูกนี่หล่นธรรมชาติบ่พ่อหรือ
ล้นธรรมชาติครับ
ลูกเป็นหล่นธรรมชาติเนาะแม่ธรรมชาติบ่
แม่นครับ แม่กับธรรมชาติครับ
แม่กับธรรมชาติเนาะโอ้ถ้าพันธุกรรมได้ทั้งแม่ทั้งพ่อครับ
ครับ
อ่ะสีก็สิได้พอเนาะหล่นได้แม่
ครับ
อ่ะพี่น้องโคมใหญ่เลยครับแม่ผสมไม่พอตัวนี้
แม่ยังบ่
แม่ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับ
เปิดไปยะบาทพ่อ
เปิดไว้อยู่53,000
53,000
ครับ
ถือตัวละ 26,500ครับพี่น้องแม่ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับหล่นธรรมชาติแล้วก็ลูกสาวแดงๆแบบนี้เป็นงวบสาวแล้วเนาะพ่อ
ครับ เป็นงัวสาวอายุก็สิประมาณสิเข้าขวบ
ว้า เนาะ
ยังกินนมอยู่เด้นี่
โอ้ยังกินนมอยู่
แม่น
อ้าว 53,000 บาทเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้ถึงตัวละ20,000กว่าบาทครับพี่น้องนี่ ต่อรองได้ลูกตัวแดง
พี่น้องเพิ่นมาขอแยกอยู่เด้เขาเจ้าเพิ่นให้ 30,000อยู่เด้นะครับ
ก็แยกแต่ลูกเลยเนาะ ลูกอ่ะ
แม่นแต่ว่า
อยากให้มันไปนำกันเนาะ
บ่แยกให้ อยากให้ไปนำกัน
ตัวดีตัวใหญ่ครับสูง135บวกลบ
35 ได้อยู่
แมนประมาณ35บวกลบครับตัวนี้อ่ะลูกตัวสวยเลยครับพี่น้อง แล้วก็แม่ตัวนี้นะครับ53,000 3,000 บาทนะพอเนาะ
53,000ครับ
นี่เอาตัวต่อไป
ตัวต่อไปเป็นชุด3ตัวครับ
เอาเป็น3ตัวตี
แม่นครับ
โอ้ยืนอยู่น้ำกันนี่ทีพ่อ
ยืนอยู่นำกัน
เอา <laughs> ใช้ยกเล่นทีพ่อ
ยกไปเลยเนี่ยลูก
ตัวผู้ตัวแม่ตัวไหนพ่อ
ตัวแม่เด้
ตัวแม่ให้กัน
แม่นครับ
แม่งขั้วเลยตัวนี้
หัวหนึ่ง
อันนี้มันเป็นแม่ลูกหรือว่าเป็น
เป็นแม่ลูกเด้
อ๋อแม่ลูกเต
อันนี้แม่ลูกเด้ครับ ครับ
พี่น้องนี่ตัวแม่ นี่พี่สาวตีนี่ นี่น้องสาว โอ้ตัวนั้นก็แดงดีด้วยครับพี่น้องแดงดี ตัวนี้ลูกสาว3ตัว แม่ทับอีกไปบัดที่นี่บ่ต้องทับหรอกเนาะเอาตัวน้อยๆ
แม่บ่ทันทับอันนี้แม่ลูกแล้วก็3ตัวตัวนั้นเป็นแม่แยกลูกเด้บ่แม่นตัวน้อย
โอ้บ่แม่น3ตัวน้อยเนาะ <laughs> อายุ
แม่นครับ
แม่ตัวนี้ลูกตัวนี้
ครับ
แล้วก็แม่แยกลูกตัวนี้
แม่แยกลูกแม่นครับ
ตัวนี้ สูง130บวกๆครับ แล้วก็ลูกสาวของตัวนี้ตัวนี้แม่ทับไปพ่อ
แม่บ่ทันได้ทับครับ
แม่บ่ต้องทับเนาะท้องว่างแม่สูงประมาณ140บวกๆครับเบิ่งลูกสาวครับลูกสาวตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้องลูกสาวตัวสวย
40 แม่นครับ
อ่ะ3ตัวนะครับตัว1ตัว2ตัว3คมนี่เปิดไปยังบาทพ่อ
3ตัวนี่เปิดไว้อยู่49,000ครับ
49,000 บาท ถึงตัวละหมื่นกว่าบาท <laughs> ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องนี่อ่ะนี่ นี่แม่ลูกลูกสาวแล้วก็แม่ตัวในนะครับพี่น้องตัวใน49,000ถ้าพี่น้องเอาโคมนี้เป็นปิดเป็นโคมแรกก็คือได้วัวไปอีกหนึ่งตัวเป็น 4ตัวนะพ่อเนาะ
ครับ แม่นครับ
อ่ะนี่พี่น้องอ่ะพื้นที่อาจจะบ่ ชัดเจนไปไหนนะพี่น้องวิดีโอคอลได้ทุกตัวนะครับแต่พี่น้องว่าชัดเจน นี่สามนี่สามตัวมาแล้วครับพี่น้องนี่สามตัวนี่ละ45,000ครับ เป็น49,000นะพ่อเนาะ
49,000ครับ
49,000ต่อรองได้ครับแม่ตัวนี้ก็130บวกบวก ลูกสาวกับตัวแดงเข้ม แดงโบ๊ทครับแม่ก็โบ๊ท49,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานตัวต่อไป ตัวต่อไปเอาแม่ลูกครับอยู่ใกล้ๆกันนี่เด็กหน่อยหลายครับมื้อนี้ <laughs> หลงลูกเนี่ย
ย่างน้ำเล็กน้อย
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับนี่ลูกสาว ลูกจักเดือนละพ่อ
ลูก น่าจะเข้า6 เดือนแล้วครับ
น่าจะเข้า6 เดือนเป็นลูกแรกบ่
แม่น เป็นงัวลูกแรกได้ความสดครับ
เป็นงัวลูกแรกเนาะเอาสดๆครับแม่สูง150ได้บ่145บวกๆเนาะ
145บวก
ครับผมแม่ทับไปพ่อ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างเนาะ
ครับ
ตำหนิมีหม่องใดบ่
ตำหนิ บ่มีนะครับ
บ่มีนะครับเนาะ
ครับบ่มีครับ
พี่น้องเป็นแม่หัวโลนครับ นี่ลูกสาวประมาณ5-6 เดือน
ครับ
คมนี่เปิดไปจักบาทพ่อ
คมนี้เปิดไว้อยู่35,000
35,000 นี่ตัวบักใหญ่
ครับ
<laughs> พี่น้องทั้งแม่ลูกแรกครับโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะพ่อเนาะ
ครับ
พี่น้อง35,000ถึงตัวละ17,000ครับ 17,500ครับนี่คือราคาเขาต่อนะครับ ต่อได้อีกครับพี่น้องถ้าปกติลูกกับหมื่นกว่าละครับพี่น้องตัวนี้แม่อีกหมื่นกว่า เอา35,000นะพ่อเนาะ
ครับ
ถึงตัวละ17,500ครับ ราคาต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ราคาส่งกันหลายพันละครับพี่น้อง อ้าวถือว่าคุ้มแล้วครับพี่น้องครบนี่35,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานตำหนิไม่มี นี่เบิดไปพอ
เหลือคมหนึ่งครับ
เหลืออีกคมหนึ่งเนาะโอเคครับผม
แม่นครับ
โคมสุดท้ายเป็นแม่ลูกนะพ่อเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่ แม่ทับไปพ่อตัวนี้
แม่ท้องครับ
เอาแม่กระท้องตี
ท้อง3 เดือนจะเข้า4 เดือนแล้วแม่นครับ
แม่ท้อง 3 เดือน ท้องก็ไปพ่อตัวนี้
ตัวนี้ท้องกับมาทาดอครับ
มาทาดอ3 เดือนแม่สูงประมาณ 105 บวกเนาะ
130 กว่า 35บวกอยู่
แม่สูง135บวกแม่ท้อง3 เดือนลูกนี่ก็สิประมาณ 7-8 เดือนเนาะ
ครับ
นี่ลูกสาวครับแม่ท้องอีก3 เดือนซื้อ2ได้3นี่ประกันท้องประกันตำหนิคมนี่เปิดไปยะบาทพอ
เปิดไว้อยู่39,000ครับ
39,000นี่คือแม่ท้องนะครับพี่น้อง
ครับ
แม่ก็ท้องอีก3 เดือน 39,000 บาทซื้อ2ได้3ต่อรองได้ ถ้าพี่น้องเอาปิดโทรมาปิดคมนี่คมแรกครับต่อได้อีกแถมงัวอีกตัวหนึ่ง เป็นซื้อ2ได้3รุ่น4บ่ต้องรุ่นครับพี่น้องมันท้องแล้ว
<laughs> มันท้องแล้วครับ
39,000นะพ่อเนาะต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับพี่น้องโอ้ยตัวนี้มันแดงไงเถอะแดงสวยเลยครับพี่น้องผู้ใดอยากแยกกันจังว่ากันอีกทีนึงเบิดได้พอมื้อนี้
หมดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ
แม่นครับ
ชมกันไปเพลินๆเลยครับพี่น้องมื้อนี้งัวน้อยกันหลายโตเลยพี่น้องนี่พี่น้องเอาสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
ก็พี่น้องเบิ่งบ่ทันก็โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะครับแต่ว่าพี่น้องต้องทำความเข้าใจกับเงื่อนไข
ครับผม ครับผม
ปิดตัวแรก
ครับ
ปิดตัวแรกเบอร์แรกตัวใดก็ช่าง
แมน
ผู้สาย
คือโทรไว้ได้ก่อนว่าไงครับพี่น้องโทรไว้ได้ก่อน
ครับ เฮาแถมอีกตัวหนึ่งแถมจริง
ครับ
แถมไม่ดีเลย
แมน
เงินก็ให้
ครับผม
เงินก็ให้ตัวละพันตัวละพัน
อันนี้โปรเดือนมกรานะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับเป็นสมนาคุณให้ลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ครับพี่น้องที่เข้ามาอุดหนุนที่เข้ามาสนับสนุนของพ่อสงัดครับนี่
ครับ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับแถมโคมไหนซื้อโคมไหนก็ได้ครับว่าถ้าปิดเป็นโคมแรกครับต้องฟังเงื่อนไขดีบางคนว่าข่อยคือบ่ได้แถมจักเที่ย แต่ว่าเขาโทรมาซ่า
ครับ
โทรมาซ่ามันก็บ่ได้ครับแต่ว่าเขาก็สิได้ทองซ่อง1,000แทนเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับพี่น้องหลายหม่องจังพี่น้องอุดรก็แถมไปแล้วพี่น้องสกลกับอุบล
แถมเหมือน
แถมคุณพ่อนายกอยู่อุบลก็ไปก็ซื้อตัวหนึ่งก็แถมให้เราเลย
ครับผม
ตัวที่แม่หัวโล้นที่เป็นลำปี
อ๋อแม่สาวติพ่อ
แม่สาว
แถมอีกตัวหนึ่ง
แถมอีกตัวหนึ่ง
แล้วตัวมันเป็นโคมแรก
ครับแล้วก็พี่น้องสกลก็ซื้อแม่ทองเขาก็แถมไปอีกตัวหนึ่ง
นั่นครับพี่น้อง
ครับ
ว่าจะปิดโทรปิดเป็นคนแรกเนาะ
แม่นครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้โชว์ๆมาพ่อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม